น้องเข้าสู่ ep สามแล้วนะครับ ใน part นี้ผมก็คิดว่าผมน่าจะใกล้เสร็จแล้วแหละ ผมไปแก้มานิดนึงข่าวตอน ep สองหลัง ep สองนะครับ ต่อก็ ep สามเลย เหลือนิดเดียวละอืม อืม ก็คิดอยู่เนี่ยว่าจะลงตรงไหนดีค่ะ มันมีที่ลงนิดเดียวอะแล้ว อยากอะ อืม ฮาร์ดจริงๆ ขึ้นเลยทางนี้อ้าวตีตี เหลือสองเอสุดท้ายแล้วนะครับ นี่อ่ะอ่ะ เดี๋ยวตามไปเลย โอ้ โอ้ โอ้ตี ทางนี้ หาพลิกด้านไป ให้เราตีตรงกลางก่อนนี่ลืมไปค่ะ ก็คือให้เราเก็บตรงนี้ก่อนนะคะเนี่ยสองตัวนี้ ไปเลย โอ้ไปเลย ดีมากหลังจากนั้นก็เก็บแบบห้าคูณห้าเลย ว่าตรงกลางมันเป็นชิ้นเดียวก่อนนะ แล้วก็เก็บที่เหลือผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันต้องเก็บยังไงเนี่ย ผมก็ หมุนไปเรื่อยๆนั่นแหละ ไม่ได้มีจุดประสงค์อะไรเยอะหรอก แค่หมุนไปตามที่เข้าใจ เฉยๆ แต่คือมันหมุนยากอะ ยอมรับเลย อืม ทำไมก็ อืม ไม่จะหลุดจากสองเอสุดท้ายสักทีเนี่ย นานไหม เฮ้ยอ่ะเดี๋ยวทีนี้ก็ไปอยู่ด้านซ้ายกันนะครับ อืม ก็ได้แล้ว นี่อ๋อคือโอ้ยสุดท้ายมันตัวนี้มันเป็นอย่างนี้ยำกุ้ง ผมก็ไม่ค่อยรู้อะไรเท่าไหร่หรอก ไม่รู้เลยว่าจะหมุนผิดหรือเปล่า ทางนี้มั้ง นี่แหละถูกละไปเลย เสร็จเอ็ดแล้วขั้นตอนสุดท้ายนิดเดียว ไม่รู้จะเจอ Parity โอ แอล แอล หรือเปล่า ไปเลย ทางนี้อ่ะเข้าเลยเข้า โอ้อีกนิดเดียว เออเออทางนี้แหละ ไปเลย จบเลย โอ้ยใหญ่จัง อืมสุดท้ายนะครับ อืมนะครับตัวนี้ใกล้สุดแล้ว ไม่เจอ Parity โอ แอล นะครับแต่ไม่รู้จะเจอ Parity P ไม่เจอ เสร็จแล้วครับนี่ครับ ฮู้เย่เย่ อึบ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  นี่ไง พ่อ นี่คือ บ้านที่นครนายกที่ผมจองไว้ครับบาย